สวัสดีค่ะ นับถอยหลัง 239 วันสู่ AEC วันนี้นินมีภาพบรรยากาศของพุทธศาสนิกชนในกัมพูชา ร่วมทำบุญเนื่องในวันวิสาขบูชามาฝากนะคะ TV5 อธิบายว่าตามปฏิทินในปีนี้วันวิสาขบูชาของกัมพูชาจะตรงกับวันที่ 2 พฤษภาคม ซึ่งจะต่างกับวันวิสาขะของไทยนะคะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 1 มิถุนายน แต่แม้ว่าวันจะต่างกันนะคะ แต่ธรรมเนียมปฏิบัติทางศาสนานั้นคล้ายคลึงกันมากค่ะ ส่วนการประชุมจัดการมรดกโลกร่วมกันระหว่างกัมพูชาและเมียนมา TV5 ระบุว่ารองนายกรัฐมนตรีเสนอแผนอนุรักษ์และพัฒนาการบริหารจัดการ เพื่อเป็นตัวอย่างให้แก่เมียนมานำไปประยุกต์ใช้ ซึ่งจะสอดคล้องกับเงื่อนไขที่องค์การยูเนสโกกำหนดไว้นะคะ นี่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้กัมพูชาประสบความสำเร็จในการอนุรักษ์และจัดการกับมรดกโลกอย่างนครวัดค่ะ ส่วนที่จีน CCTV รายงานว่ามีเจ้าหน้าที่อาวุโสจากจีนแผ่นดินใหญ่และไต้หวันเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุม Cross Trade Forum 2015 ที่มหานครเซี่ยงไฮ้นะคะ โดยเน้นความร่วมมือทั้งสองฝ่ายเพื่อให้เกิดการยอมรับซึ่งกันและกัน เช่นโครงการ One Belt One Road และธนาคารเพื่อการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเอเชีย หรือว่า AIIB ซึ่งทั้งสองฝ่ายหวังว่าประชาชนรุ่นหลังจะสานต่อความสัมพันธ์นี้ให้ยืนยาวต่อไปค่ะ ไต้หวันประกอบด้วยชาวมุสลิมมากถึง 60,000 คนนะคะ CNA รายงานว่าขณะนี้ไต้หวันกลายเป็น1ใน 10 จุดหมายปลายทางที่ชาวมุสลิมนิยมมาเยือนมากที่สุด โดยเมื่อกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ เมืองไทเปของไต้หวันได้รับเลือกให้เป็นสถานที่จัดการประชุมสันนิบาตมุสลิมโลก ในที่ประชุมก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับปัญหาของชนกลุ่มน้อยที่ชาวมุสลิมกำลังเผชิญอยู่ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ชาวมุสลิมในไต้หวันนั้นก็ยังคงมีอิสระทางความเชื่อ และยังได้รับสิทธิอย่างเต็มที่ค่ะ อารีรังทีวีนำเสนอสถิติช่วง 4 เดือนก่อนหน้านี้ค่ะ ว่ามีบริษัทของเล่นที่ส่วนใหญ่ผลิตในจีนและเวียดนาม เรียกคืนสินค้า 28 รายการ เนื่องจากพบการปนเปื้อนสารเคมีที่อาจเป็นอันตรายต่อเด็ก ทางรัฐบาลเกาหลีใต้จึงให้คำมั่นว่าจะป้องกันการนำเข้าสินค้าผิดกฎหมาย และตรวจสอบความปลอดภัยอย่างเข้มงวดโดยเมื่อปี 2554 มีบริษัทของเล่นเรียกสินค้าคืน 33 บริษัท และเพิ่มเป็น 165 บริษัทในปี 2557 ค่ะ ส่วนที่เวียดนามนะคะกำลังกลายเป็นตลาดสำคัญในการส่งออกผักและผลไม้ในกลุ่มประเทศตะวันออกกลางค่ะ VTV รายงานว่าสภาพอากาศในตะวันออกกลางที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการปลูกนั้นทำให้กลุ่มประเทศ GCC ได้แก่ซาอุดิอาระเบีย คูเวต บาเรน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ กาตาร์และโอมาน เป็นตลาดหลักนำเข้าผักและผลไม้จากเวียดนามค่ะ โดยซาอุดิอาระเบียคือผู้นำเข้ารายใหญ่ที่สุด มูลค่ารวมกว่า 9 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยรวมแล้วนะคะในปี 2014 ประเทศในกลุ่มนี้มีมูลค่านำเข้าจากเวียดนามมากกว่า 31.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และหากใช้เทคโนโลยีรวมทั้งการตลาดแนวใหม่นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มผลผลิตได้มากทีเดียวค่ะ ปิดท้ายวันนี้ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ลาวยังคงหวงแหนและส่งเสริมให้คนรุ่นหลังเห็นคุณค่า นั่นก็คือผ้าไหมลาวค่ะลาวสตาร์ทีวีนำเสนอความสวยงามของผ้าไหมลาวที่นิยมนำมาตัดเย็บเป็นกระโปรงชุดและกระเป๋า ซึ่งนอกจากจะสร้างความตระหนักรู้ให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ หันมานิยมสวมใส่แล้วนะคะ ยังต้องการให้ผ้าไหมลาวเป็นอีกหนึ่งช่องทางส่งเสริมฝีมือแรงงานในประเทศด้วย ซึ่งจะเน้นผลิตผ้าไหมงานฝีมือที่ย้อมด้วยสีธรรมชาติ โดยผ้าไหมลาวมีราคาเริ่มต้นประมาณ 100,000 กีบขึ้นไป หรือประมาณ 400 บาทไทยค่ะสำหรับวันนี้ ninnillaya ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
เพื่อคนไทยเข้าใจเอเชีย
แล้วก็มาดูข่าวดีๆของเยาวชนไทยที่สร้างชื่อให้กับประเทศ